ลายไม่อิตาลีลายตรงครับผม
อิตาลีเป็นลายตรง
ครับผมกดไปครับผมเนี่ยเห็นไหมครับของอิตาลีของผมกับของของเขาเนี่ยผมงามกว่าครับ
อืมเนาะ
สวัสดีครับผมช่างเบิ้ม iFurman ครับผม
<laughs> เออช่างเบิ้มวันนี้เขาจะมาแย่งอย่างกันนี่
โอ้โหอันนี้สิบนิ้วเนี่ย
อืม
ถ้าจริงๆได้มีสิบกว่าอย่างมั้งครับแต่เอาอย่างเดียวก่อนวันนี้ครับผมครับผม
ครับผม <laughs> วันนี้แย่อย่างดีเบิ้ม
อ๋อผมจะมาสอนวิธีการเขียนลายไม้คือไม้อัดยางเนี่ยมันจะมีลายไม้
อืม
แต่ของเขายังคือมีลายไม้เหมือนไม้อิตาลีนี่เขาเรียกห้องไม้อิตาลี
อ๋อไม่
ลายเส้นลายเส้น
ลายเส้นเนาะ
อ่าแต่ต้องการมีลายไม้เพื่อต้องการลดต้นทุนลง
อืมอืม
เพราะไม้อัดยางกับไม้อิตาลีเนี่ยราคาจะแตกต่างกันครับ
อืมแตกต่างกันนักก่อ
โอ้เก็บร้อยเหมือนกันนะเออแต่เขาอยากอยากเล่นของนะลองโชว์วิชาตัวเองนะแบบนี้ครับผม
เก็บรอยเนาะ ฮึ เอ่อ <laughs> อ่า อ๋ออยากให้มีลายเนาะ
อยากมีลายเขาเลยเขียนเล่นๆไปครับอยู่บ้านว่างๆทำไปครับตู้ตัวเองเนาะ
อ่า อ่า อ๋อ โอเค
อยู่โต๊ะตังที่เป็นสีน้ำมุงน้ำมันหรือสีพ่นก็ดีสามารถมาเขียนลายได้ครับ
อืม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 
ได้ทุกตัว
อ่าโอเคช่างเบิ้มเขาจะเริ่มต้นจะได้ดีก่อน
นี่ครับนี่ผมก็ลองปืนและเกินเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็ทาสแลกและเกิดเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับผมลองปืนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็เพ่นสีให้มันออกเหลืองๆหน่อยนึง
เรียบร้อยละ อ่าก็จะไม่อัดยางนี่ก็บ่มีลายอย่างเลย
อ่า อ่าครับผมการที่นี่ผมก็มีแป้งอยู่ตัวหนึ่งครับผมแป้งนี่ในท้องตลาดจะหาซื้อยากมากนะครับแป้งแบบนี้ครับผมแต่ที่ช่างเบิ้มมีขายครับ
อืม อืมเฮ้ยอย่างอ่ะ <laughs>
ครับผมแล้วจะใช้วานิชเนี่ยผสมกับเลกเกอร์กับที่สีพัวเขาเนี่ยครับไปน้อยหนึ่งครับผม
อ่า อ่าจะมีวานิชดำเนาะ
นะครับผมจะเขียนลายให้เป็นลายอิตาลีให้มันงามครับผมจริงๆแล้วเนี่ยครับผมลายของเขาที่เขียนเองเนี่ยจะงามกว่าครับลายเขาจะงามกว่าเพราะสาเหตุอย่างครับผมเขาสามารถเนี่ยแป้งเนี่ยครับผมผมจิ้มเนี่ยผมสามารถกะระยะเส้นของลายได้เลยครับ
อืม อ๋อตีผสมเป็นลายนี่มีอย่างพองกับช่างเบิ้ม
มีวันนิดดำน้อยหนึ่งแล้วก็อาจจะมีฝุ่นน้อยหนึ่งเจือจางหรือผู้แม่แม่พ่นอุตสาหกรรมก็ได้ครับผม
อ๋อแม่สีพ่นอุตสาหกรรมก็ได้
อ่าครับผมแต่ว่าอย่าให้มันเหนียวนะครับผมอย่าให้มันบางๆหน่อยหนึ่งครับผสมนิดเนื้อตัว
บางๆ อ่าผสม
บางๆเพื่อเขาจะหลักลายเนี่ยได้คล่องกว่า
อ๋อ
ถ้าที่มันเหนียวครับผม
อ๋อแล้วก็เขาก็เอาแป้งเนี่ยมา
จิ้มจิ้มจิ้มตาม
จิ้มจิ้มแต่งแต่งลาย
แต่งแต่งแต่งลายครับเนี่ยเนี่ยผมแต่งแต่งเนี่ยเนี่ยผมจิ้มไปเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แป้งมันจะแข็งแข็งน้อยเนาะแบบเนาะ
ครับผม แข็งๆนะครับผมเขาก็จะเนี่ยไปแบบนี้ครับครับผม
โอเค
ครับครับวันนี้ผมจะเขียนลายก็พอนอกนี่ครับผมลายไม่อิตาลีลายตรงครับผมครับผมปืดเนี่ยครับเนี่ยแล้วอยู่อยู่ดีมือเขาด้วยนะครับผมกดไปครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ
อ่า อิตาลีเป็นลายตรง กันนะเอาต้องได้ดีเดี๋ยวก่อน
ผมจะลายบางๆก็ได้ครับผมเนี่ยครับ
อืมอืม
ถ้าเขาต้องการเข้มเขาก็จิ้มซ้ำไม่แหมได้ครับอันนี้แค่เกิงเดียวปอนะครับผมไม่อยากงานหนักครับเดี๋ยวจะลายหูลายตากันเนาะเนี่ยครับให้จะต้องการเข้มเขาแต่งเอาได้ครับปืดเนี่ยครับผม
อืม
อ่านี่ผมต้องการคือเข้มนะครับผมก็แต่งเอาอ่าครับผมนี่ครับแบบนี้ครับผม
เบาๆเนาะเบาๆมือเนาะ
เบาๆครับเบามือครับเนี่ยเดี๋ยวผมลากไปให้แฮมครับผมแถมครับใส่ผมปั้มครับนี่ลายอิตาลีลายตรงครับนี่ผมจะคือบางๆเนาะปืดนะครับผมต้องการคือเข้มตรงนี้ปืดนี่ครับผม นี่ครับผม แต่เสื้อผมมันต้องเขียนนะครับผม เดี๋ยวเขาจะเสียยี่ห้อเขาครับนะครับ นี่ครับผม
อ่า
อิตาลีและตรงครับผม มันแตกต่างกันที่เขาแต่งแหวงครับผมของอิตาลีของผมกับของของเขาเนี่ยผมงามกว่าครับ
อืมเนาะ
แตกต่างกันเลยครับผมงามกว่าสวยกว่าครับผม นี่ครับ
โอเค
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวช่างเบิ้มอธิบายเอ่ออุปกรณ์หรือว่าที่สำหรับทำลายให้พอกันเหรอ
ครับอันดับแรกนี่คือก็ต้องการรองพื้นก่อนครับผม
อ่า
จะเป็นไม้ธรรมดาถั่วนี่แบบนี้ครับ
อ่าอืมอืมอืม
แล้วก็ผมเอามาทาชาแลกแลกเกอร์
อ่าอ่าอ่า
สักสองเที่ยวก่อน แล้วผมพอสีด้วยสีธรรมชาติออกมาแบบนี้ครับ
อ่า อืม
ถึงจะเห็นลายแบบนี้ได้ครับผม
อืมอืมอืมอ่าอ่า
มันถึงจะสวยงามแบบนี้ได้
โอเคพออุปกรณ์ได้ทำอ่าลายกันบ่เบิ่ม
คือหนึ่งวานิชดำครับ
นี่ดำ
น้อยหนึ่งใส่ผสมไปกับ สีพัวเฮานี่ซิแล้วก็เติมที่เหนือไปให้มันบางๆหน่อยครับ
ก็มีฝุ่นด้วยเนาะ
อ่า ครับผม แล้วก็มีฝุ่นนิดหน่อย แล้วก็อาจจะถ้ามีฝุ่นหรือว่ามี แม่สีพ่นอุตสาหกรรมก็ได้ครับ
อ่า
แล้วแต่คนที่จะปรุงแต่งไป
อ่า
แต่ให้มันบางอย่าให้มันเหนียว
อ่า อ๋อมา
ถ้าเหนียวเขาเขียนลายยากครับ
ก็เติมทินเนอร์
เออเออ
อันนี้หลักๆก็คือมีมีเอ่อแลกเกอร์เงาด้วยเนาะเบิ่มเนาะ
มีและเกินเขาก่อนครับพื้นเพื่อนต้องเนียนก่อนระดับแรกครับผมก่อนจะเขียนลายตรงนี้ได้อันมันเหมือนเนียนครับ
อ่า อืม อ่าโอเค
ครับผม ครับผม
โอเคช่างเบิ้มวันนี้ก็ฝากการเขียนลายแบบง่ายๆเนาะ
ง่ายๆครับผม
แต่อาจจะพอว่าง่ายแต่ต้องไปฝึกด้วยนะ
ไปฝึกครับผมนี่ครับวิธีการครับ
ไปอ่า
ถ้ามันบักเข้ม เขาก็ซ้ำได้แต่ต้องซ้ำเป็นนะครับ
อ่า
ถ้าซ้ำมาเป็นนี่ก็ทึบหมดเลยครับ มันจะไม่เห็นเป็นลายครับ
อ๋อโอเค
ครับ
จะได้ก่อนจะทำก็เอาไปฝึกกันก่อนเนาะช่างเบิ้มเนาะ
ครับผม
อ๋อสำหรับวันนี้ก็ช่างเบิ้ม ก่อนจะ จบคลิปนี้มีอย่างฝากก็
ฮ่า ฮักกันทุกคนนะครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ผมนะครับผมอย่าลืมสีช่างเบิ้ม
<laughs>
iFurman นะครับผมนี่ สีงอมงามครับผมเนี่ยอันนี้สีงอมตัวใหม่มาครับ
อืม ครับ ใครมีปัญหาอย่างกระถามเข้ามาในเพจแล้วกันเนาะช่างเบิ้มเนาะ
ครับผมนี่สีเพียครับ สีเพียครับ อ่าครับ เพียขนาด
โอเคครับช่างเบิ้มวันนี้ก็ขอบคุณช่างเบิ้มนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ